บายดีพี่น้อง ทักแพงสุขุสุคนเนาะ มาสิไปเลี้ยงงัวพี่น้อง แต่สาวเอื้อยสิบ่ได้ไปเลี้ยง ถ้าแม่ไปคนเดียวเนาะ สาวเอื้อยสิไปหาหน่อไม้เนาะ มื้อนี้ก็สิไปเลาะเวะเลี้ยงนำเพิ่นคือเก่าหั้นแหละ แต่สิไปหาเลาะเบิ่งหน่อไม้ก่อน สิหาหน่อไม้ เพิ่งด่างเพิ่งนาง <laughs> สิไปหาหน่อไม้อันเอาไว้ต้ม พอหาหน่อไม้ขาว หน่อไม้ย่างกาวเลย สิมาเฮ็ดถุงเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ถุงไว้กินยามแลงเลย ตอนนี้กำลังปล่อยงัวออกเนาะ อันนี้จะเป็นงัวสองสาวเนาะ ด่าง ด่าง แนวนี้เราจะไปยังอันถ่ายคลิปเลี้ยงงัวให้พี่น้องเบิ่งนะ เดี๋ยวสิมีคำบ่สุภาพให้เบิ่ง <laughs> เดี๋ยวมันสิมีคำบ่สุภาพให้พี่น้องได้ยินเนาะ ด่าง อี อันนี้ แล่นนำงัวพี่น้อง ไปไวๆ งัวก็ได้ ไล่วิดวิดทางหน้านี่ก็ไคแหละพี่น้องเอ้ย ห้อย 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 อีด่าง ถ้าแม่เขาย่างนำหลังเนาะ ไปแต่กับถ้าแม่คือเก่าคือเดิมพี่น้อง มื้อนี้ก็ได้ แต่ว่าถ้าแม่ไปเลี้ยงงัว สาวเอื้อยไปหาหน่อไม้ นั่นเด้อ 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 มื้อนี้ก็ไปหาเลี้ยงงัวกับถ้าแม่คือเก่าพี่น้อง ถ้าพ่อกับน้องสลาเราไปโรงเรียนเนาะ ก็เลย อุ้ย แมงวัน ป๊าด ผิวเหม็นปานนั้น <laughs> ก็เลยไปเลี้ยงกับถ้าแม่คือเก่าเนาะ แต่ว่าถ้าแม่เพิ่นไปเลี้ยงผู้เดียวดอก ใช่ไหม สาวเอื้อยก็สิลงส่งทางพู้น ทางพู้นแหละ ไปหาหน่อไม้มา โอ้ย มาไว้เฮ็ดถุงแหน่ มาว่าต้มกินแหน่เนาะ ต้มจ้ำแจ่วจ้ำหยัง แล้วแต่เนาะพี่น้อง ไปหาหน่อไม้ขาว คือหน่อไม้เกิดใหม่แล้วมันจักมันสิมีหรือบ่ ยามนี้มันหายาก เวลามันเหี่ยวไปเลย ขึ้นอยู่เทิงฟ้าพู้น <laughs> ว่าโพด <laughs> ไปส่งถ้าแม่ฮอดอวิดนาหาเนาะ ด้านหลังก็สิเป็นทุ่งนาสาวเอื้อย เถียงอยู่ทางพู้นเนาะ เถียงนาหน่อย เดี๋ยวแยกทางกับถ้าแม่แล้วบัดนี้พี่น้อง มืดเด้ สิแยกทางกับถ้าแม่เนาะ สาวเอื้อยสิไปทางนี้ ถ้าแม่สิไปทางพู้น ทางงัวไปพู้น ยังลูก ลูกก็ไปนำ ลูกก็ต้องใช้ตัวไปนำกันเบิดพี่น้องเอ้ย นี่แหละ กอหน่อไม้เฮาก็อยู่แคมนาเฮานี่แหละ หาเลาะลงไปทางโซ่พู้น อันนี้ต้นนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่เห็นหน่อไม้โจดสองสามอันเนาะ บ่แม่นหน่อไม้โจดดอก จักหน่อไม้อิหยังนี่ นี่ก่อน หามาเลี้ยงงัวแล้วเฮาเห็น สิเอาก่อนพี่น้องเอ้ย นี่มันเป็นหน่อไม้โจด นี่หน่อไม้โจด หน่อไม้โจด หน่อไม้ไผ่ปะ งงกับหน่อไม้เนาะ นี่สาวเอื้อยสิมาเอาไป สิเอาไปห่อ สิเอาไปยัดใส่ถุงไว้เนาะ เฮ็ดไม้ถุงเนาะพี่น้องเนาะ ก็หน่อไม้ก็สิหลายแน่ยามนี้เนาะ ก็จั่งใดๆ ก็ได้เนาะ ก็บ่แน่คือกัน เพราะว่าคนหาหลายเนาะ ก็นี่ก็แม่นบักใหญ่พี่น้อง ปอ ถือว่าใหญ่โคตรๆ พี่น้องเอ้ย มาหาหน่อไม้นำสองสาวเด้อพี่น้องเอ้ย เทิงคือสิบ่มีแล้ว เฮาสิไปเบิ่งข้างนั้นเนาะ นี่อันนี้เป็นหน่อไม้โจดพี่น้อง มันขึ้นเหี่ยวเลย ไม้โจดนี่ มันจะบ่คมคือหน่อไม้ไผ่เท่าใดเนาะ โอ้ย เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย พู้น อันบักใหญ่นี่ แต่ว่าสาวเอื้อยบ่ได้ถือไม้ข้อเกาะมาเนาะ ตัวนี้จักสิเอาได้หรือบ่พี่น้องเอ้ย มันคือมากรีดแท้เด้พู้น มีแต่หนาม หนามอีหลีเด้ โอ้ยเนาะ เอาบ่ได้เว้ยเนาะ ตอนนี้ก็ได้มาหลายอันอยู่พี่น้อง <laughs> อันนี้ใหญ่ มีแต่อันใหญ่ๆ เนาะ เดี๋ยวเราสิซ้อมก่อน เมื่อยพี่น้องเอ้ย เพื่อสิได้อันหนึ่ง ไม้ข้อเกาะบ่ได้ถือมา มันก็เลยเอายากเนาะ บ่ได้ถือไม้ข้อเกาะมา มันก็เลยเอายาก มีดก็บ่ได้ถือมาเด้พี่น้อง คักหลายนะสาวเอื้อย อันนี้ใหญ่กว่าหมู่พี่น้องเอ้ย สงสัยจะบ่ได้หน่อไม้ขาวอยู่มื้อนี้ แต่หน่อไม้ใหญ่ที่เต็มกระต่าเลย <laughs> สามสี่หน่อ มีแต่ใหญ่ๆ พี่น้องเอ้ย โอเค ไม้อันไม้โจดนี่ก็สิเอาก่อนเนาะ เบิ่งเหื่อสาวเอื้อยเพิ่นเต็มหน้าเต็มตา โอเค ต่อไปเราก็ใส่กะต่า ปาด บ่ได้เด้อพี่น้องเอ้ย อันนี้มันใหญ่โพด ต้องแกะออก เฮ็ดไม้ทงพี่น้องเอ้ย แทนแทนแทน สี่อันพี่น้อง สี่ห้าอันเต็มกะต่า โอ้ย เบิ่งเหื่อสาวเอื้อยส่ำอาบน้ำแล้วแหละ <laughs> เอ้ยน้อง <laughs> เดี๋ยวสิไปหาทางหน้าเนาะ สิไปเบิ่งกอใหญ่อยู่ วางหาเอาหน่อไม้ใหญ่ๆ แต่คลิปก่อนๆ พู้นแหละ เพราะเฮาสิไปเบิ่งไม้ขาวพี่น้อง ไปเซาะเบิ่งแถวเหง้ามันคันสิมี แถวนี้มันมีแต่อันเหี่ยวๆ อันใหญ่ๆ เนาะ เฮาสิไปเบิ่งทางนั้นเลย ย่างเลาะ จักสิได้หรือบ่หน่อไม้ขาว ยามนี้มันบ่ค่อยมีหน่อไม้ขาวพี่น้อง หน่อไม้ที่มันเกิดใหม่หั้นนะ ที่มันพ้นดินขึ้นมาหน่อยหนึ่งหั้นนะ น้อยหนึ่ง <laughs> มันบ่ค่อยมี ส่วนหลายมันก็มีแต่อยู่ภูสูงๆ พู้นเนาะ มันเหี่ยว เอื้อยบ่ทันได้ตัดไม้คอเกาะ บ่ทันได้ตัดไม้อิหยังมา ก็เลยบ่ได้เอาไม้เกาะ บ่ได้เอาหยังมาเนาะพี่น้องเนาะ ตอนหน่อไม้ก็สิอยู่ตาม ขึ้นอยู่ตามอันตะพังห้วยนี่แหละ โอ้ จะเป็นไม้เบิดพี่น้องเอ้ย บ่เอาเฮามันเป็นไม้ อันนี้ห้วยแล้วนี่นะ ห้วย ฮ่อง บางทีก็บางคนเอิ้นฮ่อง สาวเอื้อยเอิ้นห้วย เบิ่งก่อนนี่ก่อนพี่น้อง คันเขาบ่เอาก่อน เห็นแต่ฮอยตีนเขา ก่อนนั้นบ่มี เบิ่งก่อนนี่ต่อ ขึ้นก่อน ขึ้นแถวตะพังห้วย โอ้ย หาหน่อไม้ บายโถพี่น้อง มันเหี่ยวเลย หาหน่อไม้ยามนี้นะ บ่ได้หาต่ำดอก หาสูงๆ แนมสูงๆ ไว้ก่อนพี่น้อง ไว้เถื่อมีอันขาวๆ เนาะ เดี๋ยวสาวเอื้อยสิเข้าก่อน นี่พี่น้อง คืออย่างที่สาวเอื้อยบอกไปเนาะ หาหน่อไม้ยามนี้มีแต่หาแหงนอยู่เทิงฟ้าพู้นแหละ ซั่นก็บ่มีอันขาวๆ ดอกเนาะ กอหน่อไม้นี่ก็ทรมานสาวเอื้อยแท้เด้พี่น้องเอ้ย บ่อนอื่นก็บ่คือ บ่มีอันขาวนี่บ่ ดินชุ่มอยู่ บ่มีอันขาว มีแต่อันเขาเอาก่อนนี่เด้ คือเขาเอาก่อนแล้วพี่น้องนี่ หาแถวห้วยใหญ่นี่คือเขาเอาก่อนแล้ว ต้องหาแถวห้วยโศกพี่น้อง เขาเอาก่อนแล้วพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เขาเอาก่อนแล้ว พวกเขา ทำไมใครถึงจะร้ายกับสาวเอื้อยอย่างนี้ เอาก่อนสาวเอื้อยได้จังใด เขาเอาก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เบิ่งล้อม <laughs> ล้อมสาวเอื้อยมาเดี๋ยวนี้ คานมาพี่น้องเอ้ย บัดบ่อนเฮาลงก็สิบ่อนนี้แหละเนาะ มุ่นๆ แบบนี้แหละ เดี๋ยวลงไปห้วยก่อนพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ลงมาแล้วพี่น้อง เห็นหน่อไม้โจดอันหนึ่งเนาะ เอาพี่น้องเอ้ย บ่จง กอหน่อไม้ก็สิอยู่แบบนี้แหละ นี่แหละพี่น้อง หน่อไม้มันก็สิเกิดตามนี้แหละเนาะ เมื่อก่อนสาวเอื้อยเห็นหน่อไม้โจดสามสี่อัน มันแดงพี่น้องเอ้ย แดงเบิดแล้วพี่น้อง บ่ได้ ได้สองอันนะ ยังส่ำเก่าพี่น้อง คันบ่ได้หน่อไม้ขาวกะหน่อไม้ซุมนี้ก็คือสิต้มเบิดพี่น้องเอ้ย บ่เผาบ่นะดอก คือสิเอาไปต้มเบิดเลย บ่ได้หน่อไม้ขาวเนาะ ได้อันเดียวพี่น้อง นี่ อยากกินหน่อไม้ขาว <laughs> ได้อันเดียวหนึ่งเนาะ ต่อไปเราสิไปหาต่อพี่น้อง เดี๋ยวขึ้นไปทางเหนือพี่น้อง อันนี้เป็นต้อนเป็นลี่เขาพี่น้อง สาวเอื้อยก็บ่ได้ย้านดอก สาวเอื้อย ลุยโลดแล้วคันยัง โอ้ย <laughs> น้ำเลิกแต่เพียงหัวเข่าพี่น้องเอ้ย กะปูคายบ่มีบ่เนาะ กะปูคายก็อึดแล้วพี่น้องเอ้ย จักหน่อยนี่สิมาหากะปูคาย น้ำบ่เลิกเด้อพี่น้อง หัวเข่า หอยกะปิก็มีให้ กอหน่อไม้เฮาอยู่ทางเทิง เมื่อวานเมื่อก่อนสาวเอื้อยเห็นในกอนี่ เดี๋ยวสิขึ้นไปสับเอาก่อนเนาะ กอนี่แหละ หน่อขาวเด้ ได้แล้วพี่น้อง หน่อขาว ไปต้มเนาะ เมื่อยแล้วพี่น้อง กอนี้มีบ่ บ่มีเนาะ เมื่อยแล้ว เลาะก็ได้ ได้หน่อไม้สี่ห้าอันก็เอาแหละ กอนี้เด้ อุ้ย เขาเอาก่อนแล้ว กอนี้ได้มีบ่ บ่มีพี่น้อง กอไม้ครับ มีกับเขาเอาก่อนนะเนาะ เบิ่งกอข้างหน้านี่ก็มี กอนี่เห็นนะบักใหญ่หนึ่งได้ เขาเอาแล้วติ เขาเอาแล้วพี่น้อง เห็นแต่ตอมัน อันนี้จักเห็ดหยังเนาะ กินบ่ได้ เห็ด เบิดแล้ว เห็นอันหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันจีที่เชื่อได้หรือบ่เนาะ แถวเหง้านี่ก็คือบ่มีเลย เดี๋ยวสาวเอื้อยสิเอาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันเอายากเนาะ นี่เอาออกมาแล้วพี่น้อง อันบักใหญ่หนึ่ง ถือว่าใหญ่สมควรอยู่เนาะ เดี๋ยวสาวเอื้อยสิซ้อมก่อนเนาะ ซ้อมก่อนพี่น้อง จักแมง โอเค เรียบร้อยพี่น้อง สาวเอื้อยสิเข้าเบิ่งกอนี้เนาะ อันนี้เป็นหน่อไม้ไผ่นี่กอหนึ่ง แล้วก็หน่อไม้โจดกอหนึ่ง กอนี้จะเป็นหน่อไม้โจด กอนี้จะเป็นหน่อไม้ไผ่ เกลือน้อยใช่ปะ ໜ້ອຍແທ້ ໜ້ອຍກໍເອົາ. ໜໍ່ໄມ້ໂຈ້ນີ້ຄືຊິບໍ່ມີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ເບິ່ງມັນແຫ້ງກຸ້ນໆແລ້ວນີ້ຄືບໍ່ມີແລ້ວລະ. ມີກໍເອົາກ່ອນເລີຍນະ. ໂອ້ຍເນາະ ເຫັນອັນໜຶ່ງໜໍ່ໄມ້ໂຈ້ດ້ວຍເນາະ. ອັນນີ້ນະຂາວແລ້ວຕົວນີ້. ໂອ້ຍ ວິນຫົວ. ວິນຫົວພີ່ນ້ອງເອີຍ ກົ້ມ ກົ້ມແລ້ວເງີຍແລ້ວມານັ້ນ ມັນເລີຍວິນຫົວນະ. ເລືອດລົມບໍ່ຄ່ອຍດີເດ້ຊ່ວງນີ້. ເບິດແລ້ວ ໄດ້ໄມ້ໂຈ້ອັນດຽວ. ກໍນັ້ນເດ້ເນາະ ດຽວຊິໄປເບິ່ງກໍນັ້ນກ່ອນ ມັນໃກ້ຫ້ວຍພີ່ນ້ອງ. ຕົວນັ້ນນັ້ນເລີຍຊິບໍ່ໄດ້ຖືຄາ ຕ້ອງຖື ບໍ່ຖືໂທລະສັບໄປເນາະ ຢ້ານມັນຕົກຫ້ວຍເນາະ. ວ່າຊິບໍ່ຖືໂທລະສັບມາ ພັດດັນມີໜໍ່ໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ນີ້ໜໍ່ໄມ້ ຫາມຸມກ່ອນ ຫາມຸມກ່ອນ. ເອົາມຸມນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ກຣີດເຮັດຈັ່ງໃດເນາະ ມັນມຸມດຽວ ມີມຸມດຽວ. ໄດ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃຫຍ່ເຕີບໄດ໋. ນີ້ບໍ່ ຕົວນີ້ມັນເປັນອີ່ຫຍັງວະຕົວນີ້? ຕົວນີ້ເປັນແໜງຊື່ດອກພີ່ນ້ອງ ແໜງກໍເອົາ. ເບິດແລ້ວ ມັນເປັນໄມ້ໝົດແລ້ວ. ສະເອີກໍຊິຂຶ້ນແລ້ວໄດ໋ມັນ ຫາບ່ອນຂຶ້ນແລ້ວໄດ໋ມັນ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ <laughs> ຕໍ່ໄປສະເອີຊິໄປເລາະທາງພຸ້ນແລ້ວກະ ຄັນບໍ່ມີທາງນັ້ນກະຊິ ມີຫຼືບໍ່ມີກະຊິໄປຫາແມ່ເນາະ ໄປລ້ຽງງົວຊ່ອຍແມ່ຕໍ່ເນາະ. ໂອ້ຍ ເມື່ອຍ ຍ່າງລັດໄປເລີຍບໍ່ວະ. ໂອ້ຍ ໂອ້ຍ ມີແຕ່ໄມ້ຕັນທາງໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ທາງໄປລ້ຽງງົວສາວເອື້ອຍດອກນີ້ກໍໄດ້. ດ້ານລ່າງນີ້ເປັນທາງໄປລ້ຽງງົວ. ມີກໍມີອັນນີ້ພີ່ນ້ອງນີ້ ແຕ່ວ່າມັນນ້ອຍເນາະ. ບໍ່ເຫັນ ບໍ່ມີ ເຮົາກໍຊິບໍ່ໄດ້ເອົາພີ່ນ້ອງ ມັນນ້ອຍ. ບໍ່ຮູ້ຈະໄປເຮັດຫຍັງເນາະ ມັນນ້ອຍເນາະ. ເບິດເລີຍ. ນີ້ອີກຈຸດໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກໍນີ້ເປັນກໍທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດໃນນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເປັນກໍທີ່ໃຫຍ່ທີ່ສຸດ ນີ້ລະຫວ່າງຂາວ.
อุ้ย เป็นกอที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็บ่มีในที่สุดพ่อพี่น้องเอ้ย ไม้ก็ได้เนาะ ด้านอาจจะเป็นจุดสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้อง สามสี่กอนี่ เป็นจุดสุดท้ายแล้ว เห็นแต่บ่อนห้อยเข้ามา สามสี่กอนี่แหละ ถ้าบ่มีได้มี มีหรือบ่มีก็สิได้ไปหาแม่นั่นแหละ เมื่อยพี่น้อง <laughs> เมื่อยอีหลี <laughs> เห็นอันหนึ่งพี่น้อง โอ้ โอ้ย โอ้ ทางมืองาม ลงมา <laughs> ดึงแฮงบ่ได้น้ำ ป้า เจ็บเบิดพี่น้อง หูเลือดออกเลย เลือดออกเลยพี่น้อง ว่าค่อยดึงอยู่ได้ ขูดแป๊บเดียวไปถืกน้ำซะเนาะ มีเท่านี้บ่ อยู่กระทงผู้พระเจ้าได้เนาะ โอ้ เบิ่งก่อนนี้พี่น้อง คันมีน่ะก็คือได้ คันบ่มีก็คือบ่ได้ แต่ก็มีอยู่เด้อผู้ มันสิเอาได้ติบ่ น้ำมันจังแม่นเลย เพิ่นนี่ย้านแต่เขาเอาของเพิ่น ขอแน่ บ่ลักเอาดอกขอ ไปดู เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้ย เมื่อย มันเกิดใหม่หรือว่าอันเก่าอันนี้เหรอ คือมีแต่อันใหญ่ๆแท้ มันเกิดเก่าพี่น้อง คือเขาเอาเลย เหลือแต่เหง้ามัน เหลือแต่ลูกมันน่ะนะ โอ้ เหลือแต่ลูกมันใส่ได้จังได๋บัดนี้ อยู่กะยอดผู้ ฉันลุกบ่ได้เด้อ หลังจากหาหน่อไม้นานสองนานพี่น้อง ได้อยู่สี่อันจนมือมูนเบิดเลยนะ สิซ้อมแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ย คือเมื่อยแท้เด้ ເປັນແນວນີ້ພີ່ນ້ອງ ຊອມແລ້ວຊິເປັນແນວນີ້ເນາະ. ຊອມເອົາແຕ່ຕົວອ່ອນມັນໄດ້ນີ້ໄດ໋. ສອງ ສາມ ອັນນີ້ອັນໃຫຍ່ກວ່າໝູ່. ໂອ້ຍ ດີແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໃສ່ກະຕ່າຕົວະ. ເມື່ອຍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໜໍ່ໄມ້ເຮົາກໍຖືວ່າໄດ້ຫຼາຍເຕີບເນາະ. ບໍ່ໄດ້ອັນຂາວຄືຕັ້ງໃຈໄວ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ <laughs> ໄດ້ອັນເຫຼືອງໆແບບນີ້ ແບບນີ້ເນາະ. ໄດ້ແລ້ວກໍຊິເອົາໄປຕົ້ມແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຄລິບນີ້ກໍຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໄດ້ກໍຝາກເປັນແຮງເຊຍແຮງໃຈຊ່ອງສາວແດ່ເດີ ເຫື່ອກໍເຕັມໜ້າ ເຕັມເບິດພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຫາໜໍ່ໄມ້ກໍຈົນເມື່ອຍ ຈົນແບບວ່າ ຈົນຊິໄປບໍ່ເປັນນະ ຄວາມເມື່ອຍພີ່ນ້ອງ ເພື່ອຊິໄດ້ຄລິບໃຫ້ພີ່ນ້ອງເບິ່ງເນາະ. ມາທຳຄລິບຕໍ່ໄປ ວ່າສາວເອື້ອຍກໍຊິໄປລ້ຽງງົວຊ່ອຍຖ້າແມ່ເນາະ. ຄລິບນີ້ກໍຊິຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຝາກເປັນແຮງເຊຍແຮງໃຈ ກົດໄລ ກົດແຊ ກົດຕິດຕາມ ເປັນກຳລັງໃຈສອງສາວເດີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ສອງສາວກໍພະຍາຍາມທຳຄລິບແບບນີ້ຕໍ່ໆໄປເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຈັ່ງໃດກໍຂໍຂອບອົກຂອບໃຈນຳພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງທຸກໆຄົນທີ່ເຂົ້າມາເບິ່ງມາຊົມມາຕິດຕາມຊ່ອງສອງສາວເນາະ. ແລ້ວກໍຄຳໃດເວົ້າຜິດ ຄຳໃດເວົ້າບໍ່ມ່ວນ ຄຳໃດເວົ້າບໍ່ສຸພາບກໍຖິ້ມໄປພີ່ນ້ອງເນາະ. ເອົາຄຳດີໆຂອງສອງສາວເວົ້າແລ້ວກັນເນາະ. ເບິ່ງກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຄວາມເມື່ອຍເນາະ ດ້ານຫຼັງກໍຊິເປັນຫ້ວຍເນາະ. ເອົາຝາກໄວ້ສ່ຳນີ້ແຫຼະພີ່ນ້ອງ ໄປລະ <laughs> ຊິໄປ <coughs> ຫາທ່າແມ່ເນາະ ໄປອ້າງລາວກ່ອນວ່າໄດ້ຫຼາຍອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງ. <laughs> ຄລິບນີ້ກະສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ ບາຍບາຍ.